สวัสดีครับ Auto Update by Grand Prix Online ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Ora Good Cat แล้วคันนี้คือ Ora Good Cat GT ที่มาแบบนี้ไม่ใช่อะไรครับ ตอนนี้เนี่ยใครที่กำลังอยากจะได้เป็นเจ้าของของเจ้าแมวเนี่ยนะครับ โอกาสพิเศษมากๆ อย่างที่หลายคนพอจะได้ข่าวกันมา ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นมีเรื่องของราคาอะไรออกมาเนี่ยน่าสนใจมากๆ แล้วราคาปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ใกล้ช่วงสิ้นปีแล้วใช่ไหมบางคนกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะหารถไฟฟ้าไว้ใช้งานประจำวันสักคันหนึ่งสักรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นไหนดี วันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าอย่าง Ora Good Cat เองเนี่ยแล้วก็ตัว GT คันนี้เนี่ยราคาปรับมาน่าสนใจมาก เป็นราคาเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับสำหรับตัว Ora Good Cat คันนี้นะครับ Ora Good Cat GT คันนี้เนี่ยเขามีข้อเสนอที่น่าสนใจมาก หลากหลายข้อเสนอของเขาเนี่ยรายละเอียดก็จะต่างกันนะครับ แต่สำหรับตัว Ora Good Cat GT คันนี้นะครับเขาก็จะมีข้อเสนอที่บอกว่าเป็นฟรีบริการบำรุงรักษาด้วยนะครับ ซึ่งจะมีส่วนลด 170,000 บาทนะครับสำหรับรุ่น Pro แล้วก็ Ultra นะครับ มีส่วนลด 240,000 บาทในรุ่น GT คันนี้ ถ้าดูในราคาทั้งหมดน่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าตัวรุ่น Pro นะครับตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 629,000 บาทนะครับรุ่น Ultra นะครับ 729,000 บาท ส่วนรุ่น GT คันนี้จากล้านกว่าเหลืออยู่ที่ 859,000 บาทนะครับและที่สำคัญดอกเบี้ยเขานะครับ 1.95% เลยนะครับ เมื่อดาวน์ 25%แล้วก็ผ่อน 48 เดือน นอกจากนี้เขายังให้ฟรีกับ GWM Home Charger นะครับ แล้วก็ฟรี GPSI เรื่องของบริการบำรุงรักษามาให้อีกด้วย ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆสำหรับในส่วนของข้อเสนอนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นข้อเสนอที่เป็นโอกาสสุดท้ายของปีแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ใครกำลังที่จดจดจ้องจ้องอยากจะเป็นเจ้าของ Ora Good Cat ต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่าแคมเปญนี้อยู่ไม่นานนะครับ ไปจองไปอะไรกันได้ และที่สำคัญเราเนี่ยได้เคยไปทดสอบทดลองขับ Ora Good Cat GT มาหลากหลายครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนช่วงเปิดตัวมาครั้งแรก ตอนที่เป็นรถนำเข้าจากจีนนะครับ ตอนหลังก็มีการประกอบในไทยแล้วนะครับ ราคาก็ถูกปรับลง ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่า ปรับลงมาแล้วได้น่าสนใจแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าเป็นการปรับลงมาอีกช่วงราคาหนึ่งเป็นในการทำแคมเปญเป็นโปรโมชั่นมานั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องเล่าอย่างนี้ว่าเรื่องของ Ora Good Cat เนี่ยล่าสุดหลายคนอาจจะได้เห็นข่าวแล้วแหละ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยแหละครับ ด้วยความคงทนเรื่องของสมรรถนะความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าในลักษณะนี้ แต่ความอึดถึกทนของเขาก็ไม่ได้เป็นรองใครนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยถือว่ามีคุณภาพมาตรฐาน แล้วก็เชื่อใจได้ว่า เรื่องของประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ เรื่องของเคสแบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยคงทนถาวรแล้วก็อยู่กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ เรื่องของการใช้งานอะไรต่างๆ ก็น่าจะเห็นนะครับ อย่างรุ่น GT ตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับ แรงขึ้น น่าสนใจมากขึ้นอัตราเร่งแรงต่างดีขึ้นจัดจ้านมากขึ้นนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าจะเป็นตัวอื่นรุ่น Pro หรือ Ultra เนี่ยน่าจะถูกใจสาวๆนะครับ สามารถนำไปตกแต่งเพิ่มเติม ตกแต่งภายในให้ดูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรก็ทำได้ด้วยเหมือนกันแหละถ้าเป็นหนุ่มๆเนี่ยอยากได้ในสไตล์สปอร์ตแต่งในสไตล์ของ GT ตัวนี้ก็น่าสนใจด้วยเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่านี่แหละครับมาเล่าให้ฟังว่าล่าสุดนี้เนี่ยแหละแคมเปญเรื่องของราคาของเขาอยู่ที่ตอนนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ ไม่ถึงล้านกันแล้ว 800,000 ต้นๆแค่นั้นเองน่าสนใจมากๆนะครับ Ora Good Cat GT นะครับวันนี้ก็เลยมาเล่าข่าวมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เขาปรับลดราคาเป็นข้อเสนอสุดท้ายในช่วงปลายปีนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับโต้เทบัน Grand Prix Online กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วมาอัปเดตกันใหม่นะครับ